ปู่เทพพูดยิ้มยิ้มไม่ใช่ว่าปู่เทพสะใจนะ มันรู้สึกเสียใจ ถามว่าเครียดไหม เครียดสิ สี่อาจารย์นะครับสี่อาจารย์ที่กองสลากพลัสเขาให้ยืนหนึ่งนะครับ
อืม
ล้มทั้งสี่เลย พี่น้องเข้าไปดูเอา <laughs> ปู่เทพก็มีหนึ่งในนั้นด้วย ตายไหมตาย
ตัวของเรา
<laughs> แทนที่ว่าปู่เทพอยากมาหนึ่งไหมอยากมา อยากจะมีชื่อเสียงในด้านโชคลาภพาพี่น้องร่ำรวยไปเหมือนกัน ที่ไหนได้ไม่ได้เกิดเลยตกปุ๊บ
โอ้
ตกเลย ฉะนั้นงวดนี้ซื้อเอียงก็ได้ ให้มีหามานี่
โอ้โหมั่นใจให้ห้าเนาะ
แก้ตัวแบบเจ็บๆสิ
แก้ตัวไปเจ็บ
ครับ แก้ตัวใหม่ให้โอกาสปู่เทพหน่อยเด้อ
<laughs>
<laughs> เชื่อปู่เทพอย่าเชื่อมาก บางคนตัวละล้านวิ่งสี่อ่ะ
โอ้โห
เห็นใจเขาสิ ปู่เทพถ้าออกสี่นะ
ใช่
ผมจะเอารถไปถวายปู่เทพเลย
โอ้
ดูสิ ไอ้เราก็งึกงักงึกงักเอออะไรวะ อะไรถึงขนาดนั้นเชียวหรือวะ
อืม
ตายผลออกมาเป็นไง เจ็ดเก้า ห่างเป็นว่าพี่
ครับว่า
เออห่างเป็นว่า ปู่เทพไม่ได้ว่าโอ้ยเลขใกล้เคียง ไม่ใกล้เคียงแล้วพี่น้องตาย ตาย งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มีห้า รักปู่เทพศรัทธาปู่เทพ ดูบ่าวสิงคานและที่นี่วิถีชาวบ้านต่อไป ดูกันไปยาวๆครับ ใครไม่เชื่อปู่เทพ ก็ขอให้กลับมาเชื่อปู่เทพใหม่อีกครั้ง อย่าหนีปู่เทพนา เอาใหม่แก้ตัวนะครับ ว่ามันจะเข้าตัวไหน
มันก็ต้องมีหลุดมีพลาดเนาะปู่เนาะ
มันมีหลุดมั่ง สลากกินแบ่งรัฐรัฐบาล เขาให้จนเราตาย เราเกิดมาอีกยังเห็นสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องดูต่อไปนะ มันบ่มีหาก มันออกไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ มันออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้เราก็เสียเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ลองหยอดออมสินดูสิ ว่าจะได้เยอะขนาดไหน งวดนี้ซื้ออีหยังก็ได้ ขอให้มีหา
ครับ
มีห้าอะไรบ้างวิถีชาวบ้านชอบอะไรอ่ะ
ผม
เดี๋ยวค่อยไล่สดให้พี่น้องดูก็ได้ว่าทำไมปู่เทพต้องให้ตัวนี้
ห้าหก อืม
พร้อมแล้วนะ
ครับผม
พร้อมไหมบ่าวบ่าวบ่าวจังการ
พร้อมครับ
เปิดหัวแล้วนะ ใครหัวเลย ใครยังหัวยังยังไม่โล่งยังเสียใจอยู่งวดสี่หนึ่งเมื่อกี้
รีบไปหา
นะครับ อั้นทั้งประเทศซื้อไม่ได้ด้วย
รีบไปหาซื้อไว้เลย
มันดังเกินสี่หนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
โอ้สี่หนึ่งซื้อไม่ได้เลย
สี่หนึ่ง จ่ายสิบบาท
สี่หนึ่งเมื่อ
จ่ายสิบบาท
จ่ายสิบบาท
เมื่อกี้เนี่ย ดูสิเขาจะเอาเปรียบเราขนาดไหน
<laughs> จ่ายสิบบาท
เออ ปู่เทพครับ ผมซื้อสี่หนึ่งไม่ได้เลย มันอั้นทั้งประเทศสิบบาท
ครับ
จ่ายสิบบาท
สิบบาทครับ
ตายทำยังไง เอางวดนี้ถ้าอั้นตัวนี้ พี่น้องก็อย่าว่ากันไปหยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยนะครับ
อ๋อพี่น้องแคปเลยครับพี่น้องครับสาธุสาธุสาธุแคปไปเลยสิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าสามห้าสี่ครับพี่น้องครับแก้ตัวงวดที่เจ็บเจ็บพี่น้องครับกูเทว่า
แก้ตัวงวดที่เจ็บ
เจ็บเจ็บ
เจ็บ
ผมไม่จะออกเจ็ดเจ็ดแล้วบ่ปู
ครับ เจ็บเจ็บ
อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ด
เพราะทำไมถึงคำพูดนี้ปู่เทพเขียนเองนะ
อืม
เจ็บใจตัวเอง
ครับ
ศูนย์สามเหมือนเกิงบ่เอา
บ่เอาเนาะ
ครับบ่บอกลูกน้องบ่บอก เอฟ ซี ไม่บอกตัวอื่น ปู่เทพสมควรตาย <laughs> นะครับถ้าจะลงโทษปู่เทพปู่เทพสมควรตายไอ้เลขพระเทพพระเจ้าพญามังกรท้าววิรูปักษ์บอกเราแล้วสามศูนย์ไอ้เราก็ว่าจะเอางวดหน้า
ครับ
สามศูนย์ตัวเนี้ยดันมันออกออกก่อนเลยพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเด้อมีหลักฐานอยู่
ครับ
นะครับปู่เทพก็เลยให้ สี่สองแปด
สี่สองแปด
สี่สามแปดและก็สี่หนึ่ง เกม ครับแต่ก็บางคนเขาก็ตีตื้นขึ้นมาได้เพราะว่าเลขหกเจ็ดมันออกแล้ว
อืม
เออ
<laughs> เออปู่เทพได้คืนแล้วเขาว่างั้นเออ
<laughs>
ตัวนี้ไป
ได้
ไปต่างประเทศได้ไหมปู่
ไหน
สองตัวนี้
วันวันวันนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้วันจันทร์
จะพรุ่งนี้
ลองไปดู
ลองไปดูเนาะ
ลองไป ลองไป
ครับแต่อย่าลืมรัฐบาลไทยนะ
เออ
ครับตัวนี้คือหลักเน้นรัฐบาลไทย
เมียน
แต่โอกาสไปต่างประเทศก็มี
มี
ครับ
นะครับมีต่างไปต่างประเทศสวย สวยเลยแหละเลขสองตัวนี้
อืม ครับ
ซื้อให้ถึงจนถึงวันวันวันศุกร์เลยเด้อ
ยังไงไม่ไม่พลาดเนาะ
ครับ ตามไปเลย
ครับ
ครับแต่ยังไงฝากห้าสามกับห้าสี่ด้วยเด้อ รักปู่เทพศรัทธาปู่เทพอย่าคอมเมนต์ด่าปู่เทพเด้อ
ครับผม
นะครับปู่เทพยอมรับแบบลูกผู้ชายว่า ผิดแล้วครับ สมควรตาย
<laughs>
<laughs> นะครับ
ห่างขึ้นมาไว้จ้ะ
สมควรตายพาพี่น้องพา เอฟ ซี เสียตังค์อะสิใช่ไหมล่ะเออก็มันเข้ามาสามงวดแล้วด้านงวดที่สี่ก็ว่าจะเอาคักๆแหละ
ครับผม เจ้าก็เต็มลำเลย
สี่หนึ่งนะครับไม่จ่ายเลยกลัวใครไม่กลัวกลัวเลขสี่หนึ่ง
ใช่ ขั้นถูก
ครับ
ผมมาก็ไม่ได้
พี่น้องก็เข้าไปดูเลยบ่าวเส้นคานกับวิถีชาวบ้านไปยืนยันให้กับ เอฟ ซี เขาดูหน่อยว่าปู่เทพไม่ได้แก้ตัว ปู่เทพว่าจะให้ตัวนี้ปู่เทพก็เลยให้ตัวนี้ก่อนว่างวดหน้าจะให้เอาเชิญดูครับ
ครับ ครับ